นี้เนี่ย ไม่โดนบอลนะครับ แล้วเป็นจังหวะปะทะในกรอบเขตโทษด้วย ตรงนี้ผู้ตัดสินจะว่าอย่างไร แมคคริสเตอร์วิ่งเข้ายิงไม่เหลือครับพุ่งไปคนละทางลิเวอร์พูลนำหนึ่งศูนย์ครับ หกนาทีเท่านั้นครับลิเวอร์พูลนำแล้วจากลูกจุดโทษของอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ครับ โอ้ถือว่าได้เร็วเลยครับเกมนี้ของทางลิเวอร์พูล ฉลับหลุดออกข้างลูกทุ่มของสปาร์ตาปรากนะครับ เอเลียดมันยังเจ็บอยู่ดูตรงนี้จ่ายมาจอจอจึงปัดได้ครับเคเลเฮอร์แล้วเคลียร์ที่ออกไปโอ้ยังไม่ข้ามเส้นนะครับโอ้โหกระตีเสมอได้กระตีเสมอได้ลูกยิงจอจอเลยครับของทางด้านฮารัสลินนะครับ โอ้โหยังโอ้ super save เลยครับของเคเลเฮอร์นะครับ โอ้โหแล้วแล้วไม่มีใครประกบเลยนะครับสักครู่นี้เนี่ยครับเกือบจะตีเสมอ เคเลเฮอร์โอ้ปัดปัดได้แบบเหลือเชื่อเลยนะครับเคเลเฮอร์เปิดขึ้นหน้ามา ล่าสุดโรม่านำไบรตัน หนึ่งศูนย์ แล้วนะครับจากปาโลดิบาล่านะครับ โอ้เซฟสำคัญแล้วเหมือนณเวลานี้เคเลเฮอร์ยิ่งเล่นยิ่งเหมือนมีความมั่นใจนะครับ เปิดมาเสาสองเคเลเฮอร์ชกทิ้งอ้าวมีหลุดแล้วเขี่ยทิ้งออกไปครับคอนซ่ามงชกมาใหม่ชนะเป็นทางแล้วโอ้เคเลเฮอร์ถอยปัดทิ้งออกไปครับเตะมุมอีกครั้งของสปาร์ตาปราก มันมีจังหวะบอลโหม่งแล้วเปลี่ยนทางนะครับเซฟอีกครั้งหนึ่งครับของเคเลเฮอร์เตะมุมต่อครับของสปาร์ตาปราก เสาสองเขี่ยทิ้งออกไปครับโรเบอร์สัน อ่าเข้าทางกักปอโดนบีบเสียบอลให้ฝั่งสปาร์ตาปรากอีกครั้งหนึ่งครับอืมคาริเน่นคืนนะครับอ่าคืนไม่ดีนะครับดาวินแย่งคืนแล้วขอคืนทางซ้ายครับลุยดิอาสข้างในขยับดิอาสไหลมาให้ฮาวิเอเลียนะครับ เอเลียดแต่งก่อนครับเอเลียดไหลมาใหม่ มาที่ดาวินนุนเยส ตัดเลยครับแล้วเนี่ยโอ้โหสองศูนย์ครับสวยงามมากครับดาวินนุนเยสโอ้โหดูเงียบๆแต่ว่าเวลาจะมาก็มาจริงๆครับดาวินนุนเยสสองประตูต่อศูนย์ครับยิงไกลลูกนี้สุดยอดมากๆครับโอ้เย็นเส้นหมดสิทธิ์เลยสองศูนย์ไปแล้วครับจากการยิงของดาวินนุนเยสครับ โอ้ยิงลูกนี้คือเด็ดขาดจริงๆครับไปเลยครับสองศูนย์แล้วเป็นประตูที่ หนึ่งพัน ของลิเวอร์พูลในยุคเจเจนคล็อปด้วยนะครับ ตัดเข้าในแล้วยิงเข้าไปเลยครับดาวินนุนเยส โอ้โหประตูที่ หนึ่งพัน โอ้สุดๆ โอ้โหดูแกยิงดิ ยิงแบบ มันอาจจะมีฉลับ มันอาจจะมีฉลับเปลี่ยนทางด้วย ตัดเข้าในแล้วอืมนี่มันแต่ก็เป็นเครดิตของดาวิดนูนเยสนะครับ โอ้หมดสิทธิ์ครับเยนเซ่นกลายเป็นว่าสปาร์ตาปรากเนี่ย ตีเสมอไม่สำเร็จโดนสวนกลับเสียประตูที่สองเลยครับ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครเข้ามาแล้ว เอเลียตอ้าวโดนตัดบอลโดนผลักแล้วแทงทันทีครับ ฮารัสลินไหลต่อคุชาที่รู้ที่ติดเซฟเคเฮอร์แล้วตามซ้ำโอ้ตามซ้ำโอ้มาในจังหวะที่ไม่พร้อมครับ เคเฮอร์เซฟแล้วมาเข้าทางเบียร์มันซีริสแต่ว่ายิงหลุดออกไปเองครับ โอ้นี่ก็ วันนี้ มีจุดที่สปาร์ตาปรากเขาได้โจมตีใส่ลิเวอร์พูลอยู่ต่อเนื่องแต่ก็ไม่ได้ประตูครับ อ่ะลุยกันต่อของทางลิเวอร์พูลนี่อีกอีกหนึ่งครั้งที่ลิเวอร์พูลรอดตัวไปนะครับ บอลจาก แมคคาลิสเตอร์ครับทางซ้ายครับพาขึ้นมาเต้ขึ้นกลับไปเคเรเฮอร์ครับ ตอนนี้สกอร์มีอัปเดตเพิ่มเติมโมนำขับบรูซ หนึ่งศูนย์ นะครับ คอนเฟอเรนซ์ลีกอ่ะลูกกักโปหลุดมากักโปกักโปพลิกกักโปยิงลูกที่ติดเซฟครับโอ้ติดเซฟโอ้ไปติดขา โอ้ไปติดขาเย็นเส้นแล้วแต่ว่าสอนจะอยู่โกเมสตัดบอลได้ใหม่ทางขวาโจโกเมสโกเมสเคาะเข้าในติดอีก ติดโซบาเกตแล้วบอลชนะมาถึงโรเบอร์สันโรเบอร์สันยิงไกลทันทีโต่งข้ามคานครับ กักโปสองครั้งต่อเนื่องเลย มา แทงอย่างสวยเลยเอนโดมาถึงกักโป ล็อกแต่งเนี่ยประตูเสียหลักไปแล้วแต่ยังดันไปยิงติดขาเย็นเส้น คือเน่นเปิดขึ้นหน้ามาติดเอนโดก่อน คริสเตอร์โรเบอร์สันเคาะมาครับ พยายามหาช่องครับแมคคริสเตอร์ตวัดเปิดที่ว่างอ้าวถึงดาวินนูนเยสดาวินยิงแบบนี้อีกแล้วโอ้โหสามศูนย์ครับโอ้โห สุดๆครับวอลเล่ลูกนี้ดีครบกริบเลยครับดาวินนูนเยส ประตูที่ หนึ่งพัน กับหนึ่งครับดาวินนูนเยสโอ้สองประตูต่อเนื่องแล้วก็ลุ้นแฮตทริกไปแล้วครับดาวินนูนเยสก่อนจะจบครึ่งแรกครับ โอ้แล้วคนจ่ายก็เป็นแม็กก้าด้วยครับ โอ้จังหวะตวัดเหมือนบันเจอฟอเรสเลยอ่ะ โอ้แต่ว่าการจบของดาวินนูนเยสคือวอลเล่กดด้วยขวาครับเสียบมุมเข้าเสาไกลครับ ไปละสามศูนย์ครับ โอ้โห แบดลี่ลงมานะครับ ตามกันต่อนะครับ เปเซียโด ให้บอลมามินาชีวิตไหลลูกนี้แล้วยิงเอาตีไข่แตกไล่มาหนึ่งต่อสาม สี่สิบวินาทีครับโอ้เอาแล้วครับสปาร์ต้าปาร์คตีไข่แตกไล่มาได้ครับ โอ้โหได้มาเร็วเลยครับสุดท้ายโอ้โหลิเวอร์พูลไม่ clean sheet แต่วันนี้ โอ้แล้วได้เร็วครับสปาร์ต้าเอาแล้วครับ แล้วได้เร็วแบบนี้เวลาเหลืออีกเพียบเลยครับยิงจ่อๆของคุชช่าครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งจะมาขึ้นมาโอ้โหเปเซียโดอีกแล้ว แล้วไหลให้มินาชีวิตนะครับไม่ล้ำหน้าครับ เมื่อดวลกับควอนซ่าแล้วไหลให้คุชชาแล้วยิงจ่อๆเลยครับ ควอนซ่าเบียด มินาชีวิตไม่ทันแล้วโอ้โดนแบตลี่เขาหรือเปล่าเนี่ย โอ้แบบนี้อาจจะโดนแบตลี่เข้าประตูตัวเองนะเนี่ย เนี่ยจากมินาชีวิตนะครับไหล อ่าจะเช็ค วี อาร์ ตรงจังหวะออกตัวของมินาชีวิตนี่แหละครับ ของสปาร์ต้าปาร์คโอ้จ่ายทะลุมาอีกครั้งหนึ่งทางขวามินาชีวิต มินาชีวิตไหลมาตรงเสาสองจับแล้วก็ยิงลูกที่ติดเซฟเคเลเฮอร์ครับโอ้ลูกยิงของฮารัสลินเกือบจะไล่มาเป็นลูกที่สองครับ โอ้เอาละครับเดี๋ยวโอ้โหเริ่มมาบุกใส่เลยครับสปาร์ต้าปาร์ค อ่าเดี๋ยวผมขึ้นสกอร์ก่อน
He can't believe it.
โอ้โห แล้วพื้นที่ดันมีให้เจาะเลยครับ ทางขวาเนี่ย โอ้โหไม่ไม่ไม่มีใครประกบฮารัสซินเลยอ่ะ แต่ฮารัสซินแกจับแล้วก็ยิงติดเคเลเฮอร์โอ้เคเลเฮอร์ต้องชมเหมือนกันว่าออกมาขวางได้เร็วนะตรงเสาสอง จ่ายเข้าในยีเอาติดเอเลียตเอเลียตเคาะให้ดีอาร์ดีอาร์ยิงฉลับเอา สี่หนึ่งแล้วครับโอ้โห นาทีห้าสิบสามครับลิเวอร์พูลได้ลูกสี่จากการยิงของลูดีอาร์บอลฉลับแล้วเข้าประตูนะครับ ไปแล้ว สี่หนึ่ง อือหือ ก็ถือว่าได้เร็วครับลูกที่สี่ครับ เดี๋ยวต้องดูว่าฉลับใครแต่ว่าเป็นการยิงของลูดีอาร์สครับ ไปแล้วครับ สี่หนึ่ง บอลขึ้นจากทางด้านข้างทางขวาแบดลี่จ่ายแล้วมาถึงเอเลียตจิ้มให้ ดีอาร์โอ้ฉลับจริง ฉลับวิทิชเข้าประตูครับ โอ้เย็นเส้น ขาตายเลยนะครับ คือจะเคลียร์เปเซียโด ยิงไกลเลยเพราะเห็นเขาเลยเขาออกมา ปัดข้ามคานออกไปครับลูกเตะมุมของสปาร์ตาปรากครับ คือเห็นเคลเลอร์ออกมายิงไกลทันทีครับเปเซียโด วิดีอาร์นะฮะประตูที่สี่ของลิเวอร์พูลอืม โดนเปลี่ยนออกไปแล้วเคชี่ไปข้างหน้ามาติดโซบอสไตล์แล้วมงต่อแล้วกักโปเจ็บติดเซฟ เซฟได้เย็นเส้นเดซิตี้เหนื่อยเหนื่อยอยู่แล้วครับอู้คลาร์กแย่งบอลกับได้เอเลียด เอเลียดเคาะเข้าใน โซบอสไลน์ไหลต่อให้โมซาร่าจับแล้วจริง ห้าหนึ่ง ครับโอ้โห นาทีแปดสิบสี่ จนได้ครับโมซาร่าลงมาทำประตูจนได้ครับ ห้าประตูต่อหนึ่งครับจากโมซาร่า เอขออนุญาตขออนุญาตใช้คำว่าเข้ารอบได้ไหมเนี่ย ห้าหนึ่งไปแล้วนะครับต้องใช้คำว่าคำรอบเข้ารอบได้แล้วครับ เออ ไปละห้าหนึ่งครับโอ้วันนี้เละเลยแล้ววันนี้ มันมีข้อผิดพลาดให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับฝั่งสปาร์ตาปรากเนี่ย โอ้ต้องชมการจ่ายของโซบอสไลน์ด้วยดึงจังหวะหลอกแล้วก็ ไหลที่วางไปทางขวาให้โมซาร่าแล้ว จริง ปัดนะครับปัดได้แล้วเย็นเส้นแต่ว่า ซาร่าก็ยิงต้องบอกว่าสุดมุมเหมือนกันนะครับ ตรงเสาไกล อ่าห้าหนึ่งครับ โมซาร่านาทีแปดสิบสี่ ดูแลเข้ารอบ ใสๆ <laughs> เออ ต้องใช้คำนี้อ่ะแบบนี้ว่าสกอร์มันขาดแล้วนะครับ แต่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คว่าล้ำหน้าหรือเปล่าตรงอาจจะตรง จังหวะให้ของเอเลียดอ่ะ โอ้ไม่ได้ โนกไม่ได้ครับล้ำหน้า โอ้ไม่ได้ครับยังแค่สี่หนึ่งอยู่แหม มองว่าเสมอไงไม่รู้อ่ะนะครับอ่ะนี่หลุดใหม่ๆครับโซบอสไลน์โซบอสไลน์ ตัดเข้าในแล้วยิงหักข้อโอ้ห้าหนึ่งจนได้ครับ โซบอสไลน์โอ้โหนาทีที่เก้าสิบบวกสี่ ไม่มีธงครับอ่ะห้าหนึ่งครับ โอ้ได้หลุดมาคนเดียวครับโซบอสไลน์ จนได้ครับห้าประตูต่อหนึ่งโอ้วันนี้สปาร์ตาปาร์คเละเลยจากเอเลียด โอ้ไปเสียโด โอ้โหจับบอลไม่อยู่แล้วเสร็จเลยครับโซบอสไลน์ลากมาแต่เข้าในแล้วยิงหักข้อเสาแรกซึ่ง ไปโดนขาเย็นเส้นเข้าประตูครับ เกิดพยายามใช้ขาเซฟนะครับ โอ้เอาไม่อยู่ คราวนี้สายสะอาดไม่มีปัญหาครับห้าประตูต่อหนึ่งครับ จากโดมิโซบอสไลน์ ประตูแรกในยูโรปาลีกด้วยนะครับโซบอสไลน์ แมนยูแข่งวันเสาร์นะคะเจอเอเวอร์ตัน ก็ ดูแล้วเข้ารอบครับใสๆครับ จบแล้วด้วยครับอ่าลิเวอร์พูล บุกชนะสปาร์ตาปรากห้าประตูต่อหนึ่งครับ อืมสุดท้าย ก็โอ้
The game as good as won by half-time.
ยิง ไม่คิดว่าจะยิง ขาดนะครับ
McAllister from the spot. Two absolute beauties from Darwin Nunez.
เออมองตอนแรกไม่คิดว่าจะยิงขาดเนี่ยเออ
Sparta
อ่ะ จบแล้วนะครับ
made to pay for missing chance after chance of their own.
ลิเวอร์พูล ครึ่งแรกก็นำไปแล้วสามศูนย์
Clear ones too.
นะครับ
A glimmer of hope when Conor Bradley
สาม ประตูในครึ่งแรกจากจุดโทษของอ เล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นาทีที่เจ็ด
shinned it into his own net immediately after the restart.
ดาวิดนุนเยสนาที
But it didn't last long.
ยี่สิบห้ากับ สี่สิบห้าบวกสาม
Luis Diaz,
นุนเยสเป็นคนทำ ประตูที่หนึ่งพัน
Mo Salah unlucky, he didn't score.
ให้กับลิเวอร์พูลนะครับนะ
Szoboszlai then did.
เอ่อครึ่งหลังนี่แบดดี้ทำเข้าประตูตัวเองนะ
Liverpool in command, Liverpool cruising through,
ครับ สี่สิบวิในครึ่งหลังนะครับ
even with a game to go
แล้วก็ดี อาร์สมายิงนาที
to the Europa League quarterfinals.
ห้าสิบสามแล้วปิดท้ายด้วยดูมิโซโบสไลครับนาที
It's finished tonight in Prague.
เก้าสิบบวกสี่ จบเกมครับลิเวอร์พูลบุกชนะ
Sparta one, Liverpool five.
สปาร์ต้าปรากห้าประตูต่อหนึ่งครับก็ต้องบอกว่าเข้ารอบเข้ารอบแบบไกลๆนะครับลิเวอร์พูล ห้าหนึ่ง นะจ๊ะอืม